ครับผมกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุบุสุขคนครับผม วันนี้พบกับน้ำมนต์พาลุยที่เก่าพี่น้อง พบกับน้าวานป่าน้ำสายห่วยพี่น้องครับผม
นี่เอาทางนี้ไป
ครับวันนี้กับมาน้ำกัน หาคนครับผม วันนี้ อยากล่มวีวีอีกหน่อย เป็นหนาวขนาดเลยนั่นว่าพี่ออด
แม่หนาว
ครับพาดออดกลับมาพานโพมาสวัสดีครับพี่ออด
ครับสวัสดีครับ
พานโพสวัสดีครับผม
อ้าวสวัสดีนะ
อ่า ครับผมมื้อนี้พากันมาเล่นน้ำสายห่วยพี่น้อง โอ้คือลมวีวีเป็นหนาวพี่ออดเฮามื้อนี้
อืม
อ่ะพี่เสสวัสดีครับพี่เส
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สอน
สวัสดีครับมื้อนี้
มามามามันมา
โอ้
หาอยู่หากินครับมื้อนี้หมานคือเก่าครับ มากับตาสอนบ่ผิดหวัง
ครับมื้อนี้คือลมวีวีขนาดเลย ครับต้อนรับ
ไม่เหยียบแล้ว
สงกรานต์โอ้ยต้อนรับปีใหม่พี่น้อง
นี่ค่อยจะบิน
เดี๋ยวซอง ครับตอนนี้นะครับผมกับพากันไล่ป่าแล้วครับผมตอนนี้
แต่
อุ้ย
มา
เรียบร้อยจัดการเลย
นั่น
โอ้บวิดหินตัวนี้เนาะ
ฮะ
บวิดหินตัวนี้เนาะบวิดหินมันวะตอนนี้ก็ พากันทางป่าทางหญ้าครับโอ้โดดแล้วโดดแล้ว ปลาขาวโดดแล้ว
หลายไม่ต้องกลัว
ครับ
หลายเนี่ย เดี๋ยวข้ามาเอาไม่ยากหรอก
โอ้มื้อนี้พานมอนลงจัดการเลยวะแนวนั้นแต่ว่า
งานครับซอยกันซอยกัน
เอาเดียวค่ะเดียว
เอาเดียว
ลกกว่านี้เรายังเอามาแล้ว
รถคนนี้ก็ลุยมาแล้ว
หมดแล้วนิดเดียว อ่าหมดแล้วเราบัดนี้ ฟันต่ำหลาย
ว่าปาดเอา ตามปาดเนี่ยให้นี่เกิด ได้จากของดูอยู่
หมดแล้วมัน ขึ้นอย่างเดียว แผลกูเสร็จแผลแผลดองสองเส้นกูเสร็จพอดีไหมพวก พอตลบเลยทำไมมา
ไปเดี๋ยวตัดไปก่อนดึงไป
มา
คนไปบ่ได้
มานี่เอามานี่ไม้อ่ะ
เดี๋ยวตัดไปก่อนเถอะ
อ๋อ หาก้อนหาก้อนมาไม้สั้นมาอย่าไปหัก อย่าไปหักมัน
บ่หักบ่ได้ ปลาคอหรือปลาช่อนน่ะ
ปลาช่อนปลาช่อนไม่ใช่ปลาเคาะ
เออ
ปลาช่อน
ขึ้นไปได้ขึ้นไปเร็วแท้
สไลด์ลงมาอีกแล้ว
เนี่ยปลากัน
ลมพัดวีวีเฮ้ย
คอคอเลยขึ้น
ปลาโพงัดปลาพี่น้อง
เรือปลา
โอ้ โจกเอาคางฟังได้แล้วเว้ย
เสียงมือเป่า
เออเสียงมือเปล่าครับ นี่ครับ
นี่ละพานของแท้ครับ
ฟานของเทียบปลาโพแล้วมาแล้วบ่ค่อยใส่แหวไหนเด้ ใส่มืองุ่ม
เราฟังเพลงก่อน
นี่ละพานของแท้
มันหนีขึ้นไปเทิงมันไม่ได้น้ำตกเอา
อ่ะแหไหมพี่น้องแหไหม มาลองแหไหมครับผม อ๊บ โอ้ย เข้าสอกเต็มคอรอเลย ได้สั่ง ได้ลอยก็บ่กินแล้ววะ
มาเต้นเส้นแหเจ็ดเส้นได้ล่ะ ขาว
ไอ้โป้แกง นั่นเห็นบ่รอดออกไปหมดแล้ว บ่ได้เลียดอกไป บ่ได้เลียบ่ได้เลีย ไม่ได้เลียหรอกไม่ได้เลียหรอก เสียดายรักษาอยู่เด้นี่ที่ตอนนี้ ผม ตามรักนี่ผมสิบ่เอามาวานเด้นี่ ใส่ข้องน้อยๆสิ ผมมันหยอกมันยองให้มันอ่อนไหม โอ้ใส่ปลาพ่อ นั่นครับปลากดหน่อยครับ
อ่ะหาปลาขาวมาทอดไข่กันบ่ได้
เอาเลยครับวันนี้
มึงเด้อ
พี่ออดเห็นปลาใหญ่แล้ว
เห็นป่าใหญ่แล้ว
เอา
อึ๊บ
เฮ้ย
อ่ะนี่ปลาขาวอยู่นี่
อ่ะปลาพ่อปลาขาว เฮ้ย
มาได้หัดไส้น่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งให้พื้น
โอ้มองนี่นะเลิกต้น
อ๋อพี่น้องครับผม ปลาโพสุนปลา อ่ะฝ่ามาหาปลาโพ
สุดอยู่เดี๋ยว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 
เอาละเว้ย
ลบลบ
เอาละเว้ย
เอาแล้วเอาแล้ว
เดี๋ยวฉัน
เอาแล้วเว้ย
เอา
เอามุดแล้วเว้ยมุดแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยเออ เออ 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 เออ
โอ้เกือบมันออก
เออเก็บออกว่ะได้ยืนวะ
เลยอยู่
เฮ้ยใส่โอ
นี่ได้
้
ปลาปนอยู่
ตัวงามตัวนี้ ไปยังล่ะ
ปลาคอปลาคอ
ปลาคอ เออตัวงามอยู่พี่น้อง
พอได้ปนนี่แหละ ปลาคอปลาคอ
ปลาพ่อปีนี้หมานดิเล่า
เนี่ยปลาปน
เออใส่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 
ปลาปนปลาปน
ปลาปน แกงก็ได้รุ่นนี้นะ
เออเอาเลย หนาว
เลิก หนึ่งสอง โอ้ยมันนั่น
เอามันไงก็ป่าอยู่ดอก
บวกเขานึก
ผม ผมว่าได้ยี่เอาฮอดคุณแม่ฮอดแก่ไหม
ทั้งมันเลยเป็นลูกยังเหนือบ้านเป็นรถ ปลาคอยบนอนหมุนอยู่บ่ตาดีมันมองอยู่บ่ นี่แหละ
นี่ไหม
เออแต่ต้นหนาใกล้ๆนะ
เอาเลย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 
วัดมันเกิดให้ตัวบ่อันนี้เราฟัง หมุนทั้ง
ฮะ
เราฟังก่อน
โอ้หนาวกับหนาวเด้อพี่น้องเอ้ย ลงวีวีมาแล้วที่หนาวขนาดเลย เอ้า
โอ้หนาว
ลมเย็นเย็นลมเย็นเย็นหนาวหนาวหนาว
ไว้ บ่สู้ละมุนเลย
หนาวหนาวหนาว
อันนี้ต้องสองตีนค่อยๆเองดอก พ่อดม
ไป
ฮะ
ปลาเขาอ่ะเฮ้ย
ปลาขาวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 ตึกตึกมือวะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มึงจะเจอ
เฮ้ยอย่าเจออย่าเจอวะที่เฮ้ยเจอบอกแล้ว
มึงจะเจอ เฮ้ย
โอ้
อยู่บ่อยู่บ่
เรียบร้อย บอกแล้ว
ใส่ละ
เฮ้ย เดี๋ยวเนี่ยยังหนาวอยู่
ฮ่า
เอาถามเลยไหม
ฮ่า อ่า
เออ ปลาบู เออ เอาแหกบานแล้วพี่น้องแหกบานแล้ว ปลาบูปลาบู มาแล้วมาแล้ว อ่ะเป็นไงพี่เส
ใส่พกมาแล้ว
หนาวไหม
หนาวสิอยู่ในน้ำนาน
เอาเอาเลยพี่ ยอด ถือเลย นานละมักทิ้งไว้อยู่ที่นี่ปลากระเงี้ยงน้อย
ไว้
ไปเขาฟังเด้อมันไปเขาฟัง
แล้วแล้วเจ้าเขาไม่ข้ามมา
อุ้ย ไก่ไปนี่ยังเคยขามเหรอ
ปลาเข้าฝั่งหมด
อืม
ถูกไหม
แอะ
ถูก
แอะ แอะ
คันบ่อนมั้งพี่ ฝาคันบ่อนคนคันกวนครับ มันบ่มันบ่อยพ่อ
ไม่งั้นกูจะชวนมาทำไม ถามจะสอนนี่ มาเอาก็จะสอนสองคนนี่เลย ของแคบ ว่อนบึ้มบึ้มบึ้มไหมตรงนี้
โอ้ย มันบ่ค่อยมีเนาะ โอ้ยยังครับ โอ้ หัวขาว ครับผม สามตัว งามดูครับ
งามอยู่เขาของเขา
ปลากระย่างของพี่เส
ไอ้ปลาขยง
เก่งเครื่องผสม
เอ้ยอย่าแทงมือ หลายตัวเลยเนี่ยปลาขยงอ่ะ
เอ้ยน้ำ
ปลาอะไรนี่
มุดเบิ้ง
ปลากาหรือปลาเข็ง
โน่นนี่ก็ห่างไงเหยียบตัวไม่
หัวจุดเป็นนี่แหละบักว่อน
ลงหลุมพอดีตัวนี้ไหม
สิมุดอยู่บ่ปลาขาวนี่เนาะ
มุดรถพี่มุดรถ
เดี๋ยวหัวแหลกกินนี่ลีวะ
อืมตัวใหญ่
ว่าถึงหลุมพอดีตัวนี้
เอาแล้วเว้ยพี่สอนเจอแล้วแล้วเว้ย
เป็นบ้าติ ปรากฏหน่อย ปล่อย เฮ้ยบ่ได้
บ่ต้อง ทางนี้คนยางมาทางนี้แล้วป่า
นี่ปลาขาว
อืมปลาขาว
เอามาเด้อเสีย
มุดออกเทละขาว
มาเด้อ
สองกด
นั่น
สองขาวแล้ว
สะเบิ้งฮะเนี่ย น้ำมนต์สิผ้าลุยสิผ้าจวด
วันนี้รับรองห้าวห้าวไม่ได้แล้ววันนี้
อย่าบ่น พูดให้มันหลุดให้บอกได้มัน โอ้นั่นเนี่ย
เนี่ย เห็นบ่เนี่ยนะ ปลาด้วยเนี่ย ปอปลามันหายากเนี่ยมีแต่ปลาทั้งนั้นแหละ ปลากระแยงก็มี
สอนออกแม่ขี้ต้ม
ปลาขาวก็มีมีฮอดกุ้งแม่แหผมจักทีบ่ทีราคากุ้งครับเนี่ยอันนี้เขาเอิ้นกุ้งกุ้งฝอยเนี่ย
ขาวขาว ขาว อันเดียวขาว ปาน
หัวหน้าพ่อ
เด้ครับ
เป็นยังไง
มันอย่างวะมันก็ออกได้วะ
โอ้ อยู่บ่อยู่อยู่บ่อยู่
นั่นแล้ว
โอ้ยสองตัวละ ขาวพี่น้องบ่ขาว สองตัวแล้ว ใส่พกแล้ว ใส่พกแล้วใส่พกแล้ว
ประแดกตัว
มาครับพี่น้องมากินข้าวกันครับวันที่นี้ กินข้าวกันเด้อครับแซ่บๆน้ำกันพี่น้อง ได้ยังกินใส่เฮา
โอ้มีทอดปลามีลาบหมูมีทอดน่องไก่
โอ
มีปลาแดกตอนมีโอ้หลายอย่าง
้ หลายอย่างวันนี้
เมื่อน่ะมีฮอดแคบหมูมีฮอดหนวดปลาหมึก
จริงเดี๋ยวผักไม่มี
อืม
ได้หมากนี่
ปลาร้ามาที่ ผักปลาร้ามันกินแซ่บกว่า
อืมนี่ครับพี่น้องเนาะ เขาท้องหน้าแซ่บแซ่บ นี่ก็แซ่บ มือคือ
นั่น
ปลาไงกับปลาพ่อเลยพระเอกมือเนี่ย โอ้ครับปลาพ่อผมลูกนะพี่น้องเอ้ย
หน่อยๆด้วยน่ะ
กลนต้องเท่าไหร่ อืม นะครับ
ตัวงาม
ก็จะห้าว
เอ้ยปลามีตัวงามครับพี่น้องปลาขาว
ไทย
อีไทยปลาขาวอีไทย ปลาโพ อ่ะกินข้าวแล้วก็ลุยต่อลุยต่อวันที่นี้กินข้าวแล้วเสร็จแล้วพี่น้องเอ้ยวันที่นี้ ครับ นี่ปลา
ขึ้นแมงข้างบนเนี่ยบานเหีย อืม
แม่นบ่
แม่น วานหมองเก่าได้เนี่ย
อ้าว
เออนั่น
อันนี้ก็มองเก่าคือกันใช่ไหม
นักหมองเก่าคือกัน
นี่ว่าพี่สีใช่ไหมครับ
นี่แหละ
บ่อนบุบรถบ่
บอกมันดีวานมันตอด
โอ้มันตอดความบ่ โอ้
เดี๋ยวตอดผมคือบัตรหัวหมูเด้อติ
มีสักตัวเลย
โอ้
โอ้กินหลายตัวมาเด้อคนน่ะ
กูยังสั่นเดี๋ยวบ้านเลย
แค่ถือแหไว้เฉยนะเจ๊ก
ฮะ
แค่ถือแหไว้เฉยน่ะ
ยังสั่นเดี๋ยวบ้านเลยไหม
ก็บ่
ยังไม่ทันวางอยู่ดิ
บ่เห็นหลังก๋วยเตี๋ยว
คุยกันว่าจะเอาให้กันได้ล่ะ
ครับผมอันนี้ปลาน้ำมันครับ พี่น้องปลาบูสองตัวครับ ปลาขาวมีตัวใหญ่พี่น้องเอ้ยคุณนะ ปลาขาวครับผม เห็น นี่ครับผม
ในลาบหนึ่ง
อันนี้ปลาพี่ปลาพี่สอนครับ นี่ครับปลาปลาสอนพี่น้อง โอ้มวยห้าวไหม ถีบวะล่ะ
คุณต้นไม้บักใหญ่
โอ้พี่เสพี่เสโอ้
เออเราไม่มีทาง จะเข้าเผาแห
ไหนไหนไหนโอ้ตัวสวยด้วยพี่น่ะ ห้าววะโอ้ยมวยห้าวไหม
โอ้ยออดมันยังห้าวจะเต็มกระชังแล้วไม่เห็นเหรอ อ๋อดูครับดูครับไม่เคยเห็นปลาคอเข้าเผา
โอ้ตัวสวยตัวสวย โอ้เขาเผาไปโอ้
เอาเบิ่งดูเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวดูปลาช่อนใหญ่ก่อน
เนี่ย
โอ้
อย่าปล่อย
โอ้พี่เสรีอ่ะ
คุณน่ะเห็นไหมเห็นไหม
เออ
ได้ปลาแกงแล้วโชว์ก่อนโชว์ก่อน
โอ้สวยสวยพี่
เนี่ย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 พี่เอาไปได้ซ้ำนี่แล้วเนี่ย
ฮะ ไหนพี่ออดอ่ะ
เนี่ย
โอ้ยยังขาวๆนี่ป้อม
เอาหนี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 
ปอม นู่น
เขาจะเอา
เออ
ปลาขาว
เข้ากระชังหนี
หลายโพด พอได้กินพอได้กินพี่น้องเลย
โอ้ได้หลายอยู่ครับ
ครับพอได้กินพอได้กิน
นี่
เหลือกินน่ะนะ
อืม มื้อนี้บ่ค่อยหมานปานใด
โอ้ยโอ้โอ้โอ้
เฮ็ดดีๆนะพี่เส มันกินลงน้ำเด้ อืม อ่ะวานมาถึงว่าโดน พึ่งพ่อปลาคอใหญ่ตัวหนึ่ง ประมาณเท่าไหร่พี่นี่
โอ้ยสองขีดสามขีดนี่แหละ
ไหน
ประมาณ
เอาเล่นกับผมไหมผมผมว่าเลยสามขีด
สี่ขีด เอาผมผมเอาสามขีดขึ้นไป
เออ เออนี่ผมเอาผมว่าสี่ขีดขึ้นเนี่ยเอาปะ
อ่าเออ
ปลาตัวนี้ แปะเครื่องโล่เนี่ยกล้าเล่นกับผมบ่เนี่ย
อืมนั่น มึงดูพี่น้องมื้อนี้
โอ้จมก้นเนี่ย
มัน มันมัน มื้อนี้ก็พอได้อยู่พอได้กินครับเนี่ย นี่ปลาตัวงามๆปลาขาวตัวงามๆใหญ่ๆแม่นบ่ได้ปลาคอก็
บ่
อยู่ข้างในก็มีปลากระแยงแหน่ปลาเสียมแหน่ปลาขาวแหน่โอ้ปลามีหอดปลากาแหม่ ปลากาเนี่ยโอ้เป็นตาปิ้งแซ่บเด้อพี่น้องปิ้งดีๆนี่กับตำบักหุ่งโอ้อย่าบอกผู้ใดเลย
สุดยอดเล่นวะ
แซ่บ ว้ายผัวเมียผิดกันจนว่าดีขึ้นกันย้อนปลากานี่แล้วล่ะ ก็บ่ปิ้งปลากากับตำบักทั่ว
เห็นไหมครึ่งกระชัง
มึงผลงานของป๋าโพ่พี่น้อง
ปลาขาว
โอ้ปลาขาวเป็นล้วนๆเลยมีตัวงามพี่น้องเลย
ปลาคอ
คอก็มีครับ
ปลากดได้สองตัว
ก็สองตัว
อีปูกับตัวบักใหญ่
ฮะ โอ้เอา ครับพี่น้องบัดที่นี่ก็สิได้พานกลับบ้านแล้วครับผม ครับ มันหนาวเนาะพี่น้องเนาะ ครับบัดนี้ก็สิได้พานกลับบ้านกลับซองแล้วครับผม จังได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องน้ำมนต์พาลุยนี่เด้อครับพี่น้องเด้อครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงครับ อยู่ดีมีแห้งเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ กลับบ้านแล้วครับกลับบ้านแล้วครับพี่น้องกลับบ้านแล้ว